สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนต่อเนื่องจากการคูณเศษส่วนนะคะ เป็นการหารเศษส่วนที่มีลักษณะคล้ายๆกับการคูณเศษส่วนเลยนะคะ แต่จะมีข้อแตกต่างกันแบบไหนนั้น เดี๋ยวนักเรียนไปติดตามตามตัวอย่างที่คุณครูกำหนดมาให้ได้เลยนะคะ การหารเศษส่วนนะคะเป็นการหาผลหารได้โดยนะคะ การคูณตัวตั้งด้วยส่วนกลับของตัวหาร เช่นนะคะ ตัวแรกถ้าอยู่ตัวที่อยู่ด้านหน้าเราจะเรียกว่าตัวตั้ง ส่วนตัวด้านหลังเราจะเรียกว่าตัวหาร วิธีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ตัวตั้งยังคงเดิม เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ จากเศษ 14 ส่วน 32 เปลี่ยนเป็นส่วนกลับนะคะ ก็จะได้เป็นเศษ 32 ส่วน 14 นั่นเองค่ะ แสดงว่านักเรียนจะต้องเอาตรงนี้ไปใช้นะคะ ตัวแรกนะคะ อันแรกที่ครูจะพานักเรียนทำก็คือการหารเศษส่วนกับจำนวนนับ ดังนั้นครูกำหนดมาให้แล้วนะคะจำนวนนับของครูคือ 9 ดังนั้นนักเรียนจำไว้ด้วยนะคะว่าจำนวนนับทุกจำนวนเมื่อมาอยู่ในเรื่องของเศษส่วนจะมีตัวส่วนเท่ากับ 1 เสมอนะคะ ดังนั้นครูจะเขียนแทนด้วย 1 ไปเลยนะคะ ในตัวส่วนของ 9 นะคะ เศษ3ส่วน5ยังคงเดิมเพราะเป็นตัวตั้ง เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ จากเศษ9ส่วน1ครูเปลี่ยนเป็นเศษ1ส่วน9นะคะ ก็คือส่วนกลับของเขา จากนั้นนะคะแสดงวิธีการตัดทอนนะคะ ตามที่เราได้เรียนมาแล้วเรื่องของการคูณเศษส่วนนะคะ ดังนั้นวันนี้ครูจับคู่ระหว่าง 3 กับ 9 3 1 เป็น 3 3 3 เป็น 9 โดยครูเอาแม่ 3 มาไว้ในใจนะคะ ดังนั้นด้านบนเหลือ 1 แล้วนะคะ จับคูณกันได้เลย 1 คูณ 1 ได้ 1 5 คูณ 3 ตัวที่เหลืออยู่ได้เท่ากับ 15 ดังนั้นข้อนี้ตอบได้เลยค่ะ เศษ1ส่วน 15 ต่อไปอันที่ 2 จำนวนนับกับเศษส่วนนะคะ จำนวนนับเหมือนเดิมค่ะ ครูเขียนตัวส่วนเท่ากับ 1 ไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่งง ต่อไปเศษ 12 ส่วน 1 มันคือตัวตั้ง ดังนั้นคงเดิมไว้ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลง แต่จากเครื่องหมายหารเราเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณโดยทันทีนะคะ จากเศษ4ส่วน5เปลี่ยนเป็นเศษ5ส่วน4นะคะ เปลี่ยนเป็นเศษ5ส่วน4เสร็จแล้วแสดงวิธีการตัดทอนเหมือนเดิม ข้อนี้ครูจับคู่ระหว่าง 12 กับ 4 โดยเอาแม่ 4 มาไว้ในใจ แล้วครูก็แสดงวิธีการตัดทอนค่ะ4คูณ1เป็น4นะคะ4อะไรได้12ก็คือ4 3ข้างบนเหลือ3กับ5ข้างล่างเหลือ1แล้วไม่ต้องไปสนใจแล้วค่ะจับคูณกันได้เลยนะคะ3คูณ5ได้เท่ากับ15 1คูณ1ได้1ดังนั้นได้เศษ15ส่วน1อันนี้ก็จะลักษณะเหมือนกับโจทย์ที่คุณครูกำหนดให้ถ้าส่วนเป็น1เราสามารถตอบเป็นจำนวนนับได้เลยก็คือ15ได้เลยค่ะ ต่อไปลองมาดูการหารเศษส่วนกับเศษส่วนบ้างนะคะวิธีการเหมือนเดิมค่ะตัวตั้งคงเดิมค่ะก็คือเศษ13ส่วน48จากเครื่องหมายหารเราเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณ แต่จากเศษ39ส่วน12เปลี่ยนเป็นเศษ12ส่วน39จากนั้นแสดงวิธีการตัดทอนโดยจับคู่ดังนั้นครูจับคู่ตัวแรกค่ะก็คือ13กับ39โดยครูเอาแม่13ไว้ในใจ13 1เป็น13 13 3เป็น39คู่ที่2นะคะครูก็เอา12กับ48จับคู่กันนะคะโดยเอาแม่12มาไว้ในใจหารไปทีละจำนวนค่ะ12 1เป็น12 12 4เป็น48หมดแล้วนะคะจับคู่กันไม่ได้แล้วจับข้างบนคูณกันก็จะได้เท่ากับเศษ1ส่วน12นักเรียนอย่างงงระหว่างข้อเมื่อกี้นี้กับข้อนี้นะคะถ้าตัวส่วนเป็น1ก็คือตัวด้านล่างเป็น1ให้เราตอบเป็นจำนวนนับได้แต่ข้อนี้นะคะตัวเศษหรือตัวด้านบนเป็น1ห้ามตอบว่า12นะคะมันจะมีข้อแตกต่างกันดังนั้นข้อนี้จะตอบได้เลยคือเศษ1ส่วน12ได้เลยค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะเหมือนเดิมค่ะเศษ23ส่วน33ยังคงเดิมไว้ จากเครื่องหมายหารเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณจากเศษ46ส่วน84เปลี่ยนเป็นเศษ84ส่วน46จากนั้นแสดงขั้นตอนนะคะการตัดทอนโดยการจับคู่เหมือนเดิม คู่แรกนะคะครูจับคู่ระหว่าง23กับ46โดยเอาแม่23ไว้ในใจ แล้วตัดไปทีละตัวนะคะ23 1เป็น23 23อะไรที่46ก็คือ23 2คู่ที่2นะคะครูจับคู่ระหว่าง33กับ84นักเรียนคิดว่าครูจะเอาแม่ไหนมาหารเอ่ย วันนี้ครูเอาแม่3มาหารนะคะหารไปทีละจำนวนเหมือนกัน3อะไรได้33ก็คือ11 3อะไรได้84ดังนั้นครูหารออกมาแล้วได้เท่ากับ28นะคะ ต่อไปนักเรียนดูต่อนะ มันจบสิ้นหรือยังข้อนี้นะคะถ้ายังมีตัวที่จับคู่กันได้อยู่ให้นักเรียนจับคู่ต่อนะคะดังนั้นอันนี้มี การจับคู่ได้อีกนะคะก็คือ28กับ2ดังนั้นครูจับคู่เลยนะคะเอาแม่2มาหารดังนั้น2 1เป็น2 2 14นะคะเป็น28อ้าวไม่มีสามารถที่จะมีตัวไหนจับคู่กันได้แล้วนะคะตัวเลขที่เหลืออยู่ดังนั้นเราก็จะตอบได้เลยค่ะ 1ไปคูณ14ก็ได้14 11คูณ1ก็ได้เท่ากับ11ตอบเศษ14ส่วน11แต่เอ๊ะนักเรียนสังเกตไหมว่ามันเป็นเศษเกินมาดังนั้นเราเรียนแล้วถ้าเป็นเศษเกินมาจะต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละเสมอดังนั้นครูเปลี่ยนเลยนะคะ ก็จะได้เท่ากับ1เศษ3ส่วน11นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาลองดูการหารจำนวนคละบ้างนะคะการหารจำนวนคละก็ง่ายๆเลยค่ะให้นักเรียนเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินแล้วก็แสดงวิธีการหารตามปกติได้เลยนะคะ ตัวแรกนะคะครูเปลี่ยนนะคะ3เศษ2ส่วน7เป็นเศษ23ส่วน7ตัวที่2นะคะจาก4เศษ3ส่วน5ครูเปลี่ยนเป็นเศษ23ส่วน5ได้แล้วค่ะ ต่อไปแสดงวิธีการคูณนะคะโดยนักเรียนอย่าลืมว่าตัวตั้งคงเดิมก็คือเศษ23ส่วน7จากเครื่องหมายหารเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณ พอเปลี่ยนเมื่อไหร่ตัวหลังจะต้องเป็นส่วนกลับเท่านั้นนะคะดังนั้นส่วนกลับของเขาก็จะได้เป็นเศษ5ส่วน23นั่นเองต่อไปจับคู่ค่ะคู่แรกที่ครูจับก็คือ23กับ23โดยเอาแม่23มาหาร23 1เป็น23 23 1เป็น23 5กับ7ไม่สามารถจับคู่กันได้แล้วดังนั้นครูเอาไปคูณเลยค่ะ1คูณ5ได้5 7คูณ1ได้7ดังนั้นตอบเศษ5ส่วน7ได้เลยไม่เป็นเศษเกินก็ไม่ต้องทำเป็นจำนวนคละนะคะ ต่อไปนะคะมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะ เปลี่ยนเหมือนกันค่ะครูจับ2ไปคูณกับ20แล้วก็บวก1ได้เท่ากับเศษ41ส่วน2ต่อไปครูจับ10ไปคูณกับ16แล้วก็บวกกับ4ได้เศษ164ส่วน10คราวนี้แสดงวิธีการหารโดยการเปลี่ยนเครื่องหมายคูณเป็นเครื่องหมายคูณนะคะเสร็จแล้วตัวด้านหลังอย่าลืมตัวหน้าเหมือนเดิมนะคะตัวหลังเปลี่ยนเป็นส่วนกลับทันทีนะคะเมื่อเครื่องหมายเปลี่ยนดังนั้นก็จะได้เท่ากับเศษ10ส่วน164แสดงวิธีการตัดทอนโดยการจับคู่คู่แรกนะคะครูเอาแม่2มาหาร2กับ10นักเรียนสังเกตดูสีของครูนะคะ2 1เป็น2 2 5เป็น10คู่ที่2ครูจับคู่ระหว่าง41กับ164เอาแม่ไหนมาหารดีเนาะนักเรียนคิดด้วยนะคะ ดังนั้นวันนี้ครูเอาแม่41มาหารได้เลยนะคะดังนั้น41 1เป็น41 41อะไรได้164ก็คือ4ค่ะ5กับ4ไม่สามารถจับคู่กันได้แล้วดังนั้นครูคูณเลยค่ะ1คูณ5ได้5 1คูณ4ได้4ดังนั้นได้เศษ5ส่วน4เป็นเศษเกินอีกแล้วดังนั้นทำให้เป็นจำนวนคละค่ะก็จะได้เท่ากับ1เศษ1ส่วน4นั่นเอง เสร็จสิ้นกันไปแล้วสำหรับการหารเศษส่วนนะคะ ลักษณะวิธีการก็ลักษณะคล้ายๆกับการคูณเลยนะคะ เพียงแต่เราต้องเปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ จากตัวหารต้องเป็นส่วนกลับของเขาด้วยนะคะ แค่นี้เองนะคะ นักเรียนอย่าลืมเอาไปใช้ในการทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปเรื่องของการบวกลบคูณหาร เศษส่วนละคนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ